ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ 9 มกราคม 2566 ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกมีหลานนะฮะรีบลงทะเบียนด่วนนะครับออมสินแจกกระปุกออมสินเป็นของขวัญวันเด็กนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าโครงการดีๆในวันเด็กแห่งชาติของทางธนาคารออมสินนะครับก็เตรียมที่จะแจกกระปุกออมสินตุ๊กตาล้มลุกให้กับน้องๆนะครับแต่ว่าจะต้องมีการลงทะเบียนจองสิทธิ์ก่อนและฝากเงินตั้งแต่100 บาทเป็นต้นไปนะครับขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมต้องไปจองก่อนนะครับตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมเปิดให้จองตั้งแต่ 8:30 นเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 12 มกราคมนี้นะครับซึ่งสามารถจองได้ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th นะครับหรือว่าช่องทางที่ 2 ไปได้ที่ LINE ของธนาคารออมสินนะครับ GSB Society หรือถ้าใครทำไม่เป็นไปได้เลยที่ธนาคารออมสินนะครับแต่หากว่าใครเดี๋ยวทำเป็นออนไลน์จองได้ 24 ชั่วโมงนะครับ 1 ท่านต่อ 1 กระปุกเท่านั้นของมีจำนวนจำกัดสิ่งที่ใช้คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของน้องนี่แหละที่จะได้รับกระปุกออมสินเนี่ยให้ใช้หมายเลขบัตรประชาชนของน้องนะครับเมื่อจองเสร็จเรียบร้อยนะครับในวันที่ 14 มกราคมให้ฝากเงินนะตั้งแต่ 100 บาทเป็นต้นไปฝากได้ช่องทางไหนบ้าง 3 ช่องทางครับช่องทางแรกธนาคารออมสินสาขาไหนก็ได้ทุกสาขานะครับช่องทางที่ 2 แอปพลิเคชัน mymo และช่องทางที่ 3 นะครับเครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติของธนาคารออมสินหรือว่าเป็นเครื่อง ATM ของออมสินนั่นเองและสุดท้ายรับกระปุกออมสินตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมยาวไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมคือระหว่างช่วงวันนี้หากคุณเนี่ยว่างเมื่อไหร่หรือว่าลงทะเบียนไปรับกระปุกออมสินเมื่อไหร่ก็ไปรับได้นะครับตามสาขาที่คุณลงทะเบียนไว้นั่นเองนี่คือ 3 ขั้นตอนง่ายๆในการรับกระปุกออมสินนะครับออมเงินขั้นต่ำ100 บาทเป็นต้นไปนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับสินเชื่อหรือว่าโครงการต่างๆจากธนาคารของรัฐไม่ใช่แค่ออมสินเท่านั้นก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้นี่คือข่าวสวัสดิการแห่งรัฐที่นำมาฝากถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube โดยตรงส่งให้ฟรีไม่คิดตังค์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ